สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภสรแย้มทิมป.4/2 เลขที่ 4 นภสรแปลว่า ผู้มีความสดใส วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมค่ะ กาลครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ในต้นตาล ขณะที่นอนอยู่นั้นเกิดพายุใหญ่ทำให้ลูกตาลหล่นลงที่พื้นดินเกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้นคิดว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ไตร่ตรองลุกขึ้นมาได้ก็วิ่งไปอย่างสุดกำลังเพราะกลัวความตายสัตว์อื่นๆ เห็นกระต่ายวิ่งมาจนเต็มกำลัง ดังนั้นจึงถามกระต่ายว่า นิทานวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกพลางว่าฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอกไม่ทันคิดสำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไปหกล้ม แขนหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ถงตกแหว่งตาย บางก็มีส่วนที่ยังเหลือก็พากันวิ่งหนีไปอีก จนกระทั่งมาหลบพญาสิงห์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์มีปัญหา เห็นทั้งหลายพากันวิ่งมาไม่หยุดไม่หย่อนจึงร้องคำว่าพวกท่านหนีอะไรมา กระต่ายจึงเล่าเรื่องให้ราศีฟัง ราศีก็เข้าใจทันทีจึงถามต่อไปว่าฟ้าถล่มที่ตรงไหนจึงพาไปดูสักที พอไปถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอน พญาสิงห์พิเคราะห์ดูเห็นลูกตาลอยู่ที่โคนต้นก็เข้าใจว่าที่แท้เป็นลูกมะตูมตกลงบนในใบตาลแห้ง จึงเกิดเสียงดัง จนเจ้ากระต่ายคิดว่าแผ่นดินถล่ม สัตว์ทั้งหลายเกือบต้องเสียชีวิต เพราะเชื่อตามเสียงผู้อื่นโดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เมื่อรู้สาเหตุแล้วจึงประกาศให้สัตว์ทั้งหลาย ขลาดรับทราบตามเป็นความจริง ด้วยความสุข รอบคอบรู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรอง พญาสิงห์จึงสามารถรักษาชีวิต สัตว์ทั้งหลายไว้ได้และนำความสงบสุขมาสู่ป่าใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ